Toyota Hilux Revo ตอนเดียว เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบแปด โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ น่าใช้ค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า แอร์แบ็ก กุญแจรีโมท เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ รถพร้อมใช้งานเลยนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ ตู้นะคะ เมตรแปดสิบ แถมให้ฟรีๆเลยค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ ราคาตู้ สองหมื่น กว่าบาทเลยนะคะ ขนของจุของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ เสริมแหนบเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟรีดาวน์ค่ะ คันนี้ปรึกษาได้เลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ